ถึงงานแล้วครับ จริงแล้วตรง เอ่อที่นี่เนี่ยก็ งานแรกนะของ ปีเนี่ยหลังโควิดนะครับแต่ก็คนเยอะคือคักดีเลยมากๆเลยนะ ที่โรงเรียน อยุธยาวิทยาลัยนะจะมีอุโมงค์ที่เป็น ทางลอดไปเนี่ยเพื่อตรวจ อุณหภูมินะครับ เมื่อวานเนี่ยผม ก็มาแล้วนะรอบหนึ่งนะครับมา เยี่ยมที่บูธแล้วก็ถ่ายรูปนะครับตรงนี้มีลดราคาด้วยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บรรยากาศเนี่ยรวมๆแล้วเนาะ มันก็เหมือนปกติเพียงแต่ว่าเราก็ อาจจะ สวมหน้ากากนะครับตอนที่เดินเข้ามาก็ไม่ได้มีอะไรนะก็เป็น ทางเดินทะลุเข้ามาธรรมดานะครับไม่ได้มีตรวจอะไรเพิ่มมันจะมีเจ้าหน้าที่ สามสี่ คนการผ่านเข้างานที่ค่อนข้างที่จะสะดวกง่ายนะ กี่นาทีเนี่ย
วันนี้ชิวๆนะคะ ไม่ได้มาแบบชมบรรยากาศที่อยุธยา
อันนี้คือ อันนี้คือเขาให้นักวิ่งหญิงมายืนรอ
ใช่ บรรยากาศดูคึกคักเลย
เอาเอาแค่ที่รอดอะพี่มันสสภาพหลังโควิดก็แต่อย่างที่รู้กันนะไม่ค่อยฟิตเลยพี่
อ่าเหมือนมาวิ่งยาว
เหมือนวิ่งยาววันนี้ก็ที่เป็นโลก็ ซับสามก็น่าจะโอเคนะ
มันบรรยากาศเป็นไงบรรยากาศรวมๆ
เฮ้ยผมผมผมว่ามันกลับมาคึกคืนผมโคตรมีความสุขเลยพี่
นะ
บรรยากาศอย่างเงี้ยแหละพี่
ตอนนี้เวลา ตีห้ายี่สิบห้านะครับก็ กำลังจะปล่อยตัวนักวิ่งหญิงก่อนแต่ว่าผู้ชายก็คือมาเช็คอินตรงนี้ ตรงโน้นจะเป็นจุดปล่อยตัว ตรงเนี้ยเช็คอินก่อนก็คือมายืนรอ ปล่อยผู้หญิง half marathon ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นเรา
ตาม mark นะครับตาม mark นะถ้าไม่มี mark ห้ามยืนอ่าเข้ามาให้เต็มก่อนสีเหลือง อ่าตาม mark สีเหลืองครับเหมือนกับถ้าไป ขึ้นรถเมล์หรืออ่า มินิหญิงไปรอได้เลยครับมินิหญิงไปรอสองหนึ่ง
นะครับ
ขอโชคดีนะครับขอโชคดีนะครับ ขอโชคดีนะครับขอโชคดีนะครับ
เริ่มแล้วก็ บรรยากาศก็ อบอุ่นดีนะครับ คืออากาศอุ่นอะ วิ่งเข้ามาในพื้นที่ที่เป็น มรดกโลกนะ มันมืดยอดเลยครับ
ครับผม
สู้ๆครับ
ครับผมไปครับไป
ไปครับ สวัสดีครับ อันนี้
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงนะครับ ห้ากิโลเมตรแล้วครับ อากาศร้อนเนาะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ติดตาม
สวัสดีครับ
ครับผมซอยหนึ่งสี่ศูนย์เหมือนเดิมตามตามเฟซ
ก็ ใช่คิดว่า
ว่าจะเกาะไปด้วย
ทำไมร้อนจังเลย
ร้อน ฝนตกเมื่อวานเย็นๆตอนตอนค่ำๆครับ
ไปครับไป สวัสดีครับ วิ่งชมเมือง
วันนี้มาวิ่ง half เหรอครับ
ครับวิ่งชมเมือง
อ๋อครับเยี่ยมเลย
ชื่ออะไรครับ
วันนี้ผมเอกครับผมอยู่ปทุมครับ
เอก เป็นไงบ้าง
อ่าดู YouTube ที่อยู่
สบายสบายปะ
สบายๆครับ
วันนี้ไม่เร่งนะ
pace สี่ปลายๆ
อ๋อโอเค
เจ็บเข่าครับผม
<laughs> ผมก็เหมือนมาวิ่งยาว
อ๋อครับ
เก็บบรรยากาศเพื่อนดีนะ สู้ครับ
นี่ครับผู้หญิงวิ่งกลับแล้ว อ้าว สายนี่
<laughs> ครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
สวัสดีครับ
ยาวๆ
ครับ
เจอกัน เย้ สวัสดีครับผมสู้ครับจะถึงจุดกลับตัวแล้วนะครับข้างหน้า สู้ๆครับ สู้ครับจะตามไปครับ
ครับ
กลับตัวนะครับ อ่ะ วิ่งกลับกันครับผม ครับสวัสดีครับสู้ๆครับ สวัสดีครับ
สู้ๆครับ
นี่เราอยู่กับ ลูกโป่ง runner นะครับ โอ้โห บรรยากาศลูกโป่งนะเพลินมาก อันนี้สองศูนย์นะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับผ่านอ่า สิบสามกิโลนะครับ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆก็ อืมร้อนเนาะ ก็วิ่งชมเมืองนะครับไปเรื่อย แต่คนเยอะสนุกมากๆครับทักทายเพื่อนๆครับสี่มา
ถึงชื่อว่า สี่ห้าครับสี่ห้า
เหรอ
ไปฝึกไปฝึกสามสามโลคือ
เหรอ
ภายในสามสิบนาทีเนาะสองเซตอะไรเนี่ย
อ่าอ่าใช่ใช่
ผมลองไปฝึกเลย
ขวัดยาวขวัดยาว
อุ้ยแบบแบบ
แป๊บแป๊บ
ได้ผล
ใช่ก็คือเราฝึก
ใช่แล้วตอนนี้ก็
ที่ความคุ้นเคย
ครับผมตอนนี้ก็จะอ่า sub สามสามสามจุดสามศูนย์
อ่า
ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า
โอเค ที่ระยะมาราธอน
ใช่ครับ
โอ้โห
จะได้ เอ ที เอ็ม เลื่อนไปนะ
เออใช่พีคพอดีเลย
แล้วจอมจอมบึงลงไหมครับ
ไม่ไม่
อ๋อ
ไปบางแสนกับเลยกับไปบุรีรัมย์
อ๋อ
บุรีรัมย์ นี่แหละโซกนี่
ใช่
เป็นโปรสอง
ครับผม
ชอบไหม
ก็เพิ่งมาลองวันเนี้ย
อ๋อ
ตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะ
ผมว่ามันดีอยู่นะ
ไอ้ next next สองหรือว่าใส่ตัวนี้ดีตัดตัดใจก็ยังลองตัวนี้กัน แต่มันก็เด้งดีนะ
เออ
แต่เรายังอาจจะไม่คุ้นอะไรพวกนี้แหละ
บรรยากาศเป็นไง
ชิลมากค่ะวันนี้
ชมวิวนะ
ชมวิวสวยมาก
ชมวิวบรรยากาศดีนะครับ
ไม่เคยมาวิ่งและชมบรรยากาศเมืองเก่าเลย
แฟนซีก็จะเป็นแนวแบบ
สู้ๆครับผม
แฟนซี
สู้ๆนะครับ
ค่ะ เป็นแนวไทยๆนะ
โอ้เพลงเพราะด้วย
สิบหกโลแล้วครับ เออ ใครว่าไม่เหนื่อย เอ้ยโทษครับ เหนื่อยอยู่นะ คูดาวนะครับ ร้อนมาก ขอคูดาวเข้าไปเลยแล้วกันนะ จะคลายเส้น อันนี้ก็อยู่ในบริเวณสวนนะครับ ก็คือจะวนในเนี้ยจนจบ แล้วก็ไปจบที่โรงเรียน อยุธยาวิทยาลัยเหมือนเดิมโลสุดท้ายแล้วครับ เติมแล้ว ขอบคุณมากครับ จะจบแล้วครับ อีกสามร้อยเมตร สู้ครับ สู้ครับ คุณแม่เก่งมาก สวัสดีครับ จบแล้วครับเย้ ขอบคุณมากครับ ไปพักก่อน ไปพักก่อน
วันนี้ได้เวลาหนึ่งชั่วโมงห้าสิบหกนาทีค่ะ
เย้
วันนี้ได้ชมเมือง
เป็น
ชมเจดีย์ตลอดทางเลย
บรรยากาศที่แบบว่า
สวยงามมากแล้วก็แบบพระอาทิตย์ขึ้นอะไรเงี้ย
เออเพลินๆคือไม่มีที่ไหนเนาะที่เป็นแบบนี้
ใช่คือสุดยอดเรื่องวิวนะ
อ่าแอร์บัสลงระยะอะไรวันนี้
อ่าสิบกิโลครับ
สิบกิโลรุ่นเป็นไง
รุ่นสิบหกถึงยี่สิบเก้า
รุ่นสิบหกถึงยี่สิบเก้า
เอ็ดอายุสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเองแบกมาเลย
อายุสิบเอ็ด ครับ เวลาเป็นไง
ชอบได้สี่สิบเก้านาทีกว่าๆ
ก็คือเพจสี่เนาะเย้เก่งมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะเชียร์นะ ฝึกฝนต่อไปนะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับฮาล์ฟมาราธอนแรกนะฮะหลังจากสถานการณ์โควิด แล้วก็สถานการณ์ต่างๆในประเทศไทยนะครับ ที่ทำให้งานวิ่งเนี่ยมันเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็เป็นงานแรกเลย นะที่กลับมาก็เป็น new normal นะครับ ทุกอย่างก็ดูเหมือนกับจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ ประมาณหนึ่งสำหรับงานวิ่งนะครับ แต่ทุกคนก็ไม่ได้ประมาทนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนเขาก็ค่อนข้างเข้มงวดนะฮะในงานก็คือจะต้องสวมแมสตลอดนะครับ แล้วก็จะต้องมีการผ่านตรงจุดตรวจตรงทุกอย่างเข้ามานะครับ ส่วนตอนเริ่มก็คือเว้นระยะห่างเหมือนเดิมนะฮะเหมือนช่วงปีที่แล้ว ครับผมก็ผลงานอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบสี่นาที ห้าสิบห้าวินาทีประมาณนี้นะฮะก็เพื่อที่จะเลี้ยงมาให้สับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านะตามคลิปช่วงแรกก็วิ่งเร็วหน่อย แต่ว่าตอนหลังก็คือดึงช้าลงมาเรื่อยๆ อากาศก็ร้อนมากๆครับ heart rate ขึ้นโซนสี่โซนสามโซนสี่ตลอดเลย แบบร้อนมากนะครับ วิ่ง pace สี่ปลายโซนสามโซนสี่ตลอดเลยนะครับแบบโอ้โห ก็ลากมาเรื่อยๆนะครับ ก็สนุกดีพบปะเพื่อนฝูงมากมายนะครับโทโป้ก็เลยจะให้ไปวิ่ง trail นะครับ งานหน้า กับรองเท้าคู่นี้นะฮะกับรองเท้าคู่นี้ก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดของ Topo Athletic นะครับ Terra Venture สาม ตัวนี้เป็นรุ่น
อ่า Alphafly
Alphafly สาม อ๋อ ที่เคยคุยคุยกันนะครับ ตัว Alphafly สาม เนาะ drop ห้ามิลนะครับ ตัวนี้จับจับดู จับจับดู ด้านล่างจริงเหมือน React นะ มี heel clip นะครับ heel clip เห็นไหมคือรองเท้า easy อ่ะ รองเท้าที่แบบเราวิ่งทุกวันนี้นะครับ เป็นรองเท้า long run หรือว่าเป็นรองเท้าที่เราใส่กันแบบเขาเรียกว่าใส่ซ้อมอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะใส่ตัว heel clip มากันหมดแล้ว เกือบเกือบจะทุกรุ่นเลยนะ เกือบเกือบจะทุกยี่ห้อจะมีอ่ะพูดง่ายๆนะฮะตัวเนี้ยของ Topo ก็มีนะครับ ของ Saucony ก็มี Nike Adidas ก็มีหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ขายดีนะในในวันนี้นะที่บูธก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ลองไปส่องๆดูแล้วลองไปลองที่ห้างดูนะสีก็สวยดีนะ อันนี้เพิ่งเคยได้จับครั้งแรก
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคุณปริญญาโต มอนศักดิ์นะคะ จากชมรมอวยอันรันเนอร์ใช่ไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
รับรางวัลประเภทมินิมาราธอนหญิงนะคะรุ่นอายุหกสิบปีขึ้นไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ สู้ๆครับ
สสว
ใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมง หนึ่งนาทีนะคะ
พี่บุภานี่ขาแรงอยู่แล้วจากอ่างทองเจอทุกงาน
แม่อีกหนึ่งนาที
Edge กับ Sky ใช่ป่ะก็ถ้าพี่ลองทั้งสองตัวแล้วแต่ว่าชอบ
อ่า
Sky มากกว่า มันส่งกว่า คือ Sky อ่ะคือ feel คล้ายๆ Next Next Percent เลย
อ่า
แต่ว่าถ้า
อ่า อ่าโอเค
Edge จะดูว่ามันจะลงเต็มเท้ามากกว่า มันเหมือนพื้นมันเต็มมากกว่า
อ่า
พื้นมันแบบเรียบมากกว่า
อืม คือเหมือนกับมันบางกว่า
อ่าบางกว่า drop มัน drop มันเตี้ยกว่า
ดอกมันเตี้ยกว่าคือแบบซอยได้เร็วกว่าอ๋อ
ใช่ใช่คนวางเท้าเต็มเต็มค่อยๆไหลอ่ะดีอยู่ แต่ถ้า speed ต้องเป็น Sky ครับ
สบก็คือแบบยาวยาวสาวสาวใส่เลย
ใช่ใช่ได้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 ระยะก้าวได้เป็น Sky
สิบจุดห้า เค วันนี้เป็นไง
สามสิบเก้านาที
เพจ
pace อ่าสามสี่ห้า
สามสี่ห้า
ใช่
สามสี่ห้า เข้ามาอันดับที่
สอง
สองโอเวอร์ออนนะครับ
อ่าครับ
ยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
จ็อกเกอร์ครับ
เป็นไงครับวันนี้ผลงาน
ที่ที่สามครับ
ในที่สาม
สามรุ่นครับ
อ๋อ ไหนอะถ้วย
ไวไว
ยังไม่ได้ไปรับ
ช่วยข้างในครับ
ฮะ
ข้างใน
อ่าขอมาดูหน่อยดูหน่อยสิ โชว์หน่อยสิ อันนี้เป็นระยะ อ่า สิบจุดห้า
สิบโลสี่จุดห้า
นะครับ รุ่น รุ่นอายุ
สามสิบสามเก้า
สามสิบ สามเก้า นะครับ ไม่มีอไหม มีอไหม
ไม่มีครับ
มี ไม่มีอเลยเป็นรุ่นเลย
ไม่มีอ ครับ
อ๋อ โอเค แล้วที่สองใครอ่ะ
ที่สองเป็นพี่นนท์นะไออันครับ
อ๋อ เมื่อกี้เพิ่งไปสัมภาษณ์มาเมื่อกี้เพิ่งคุยกันเมื่อกี้
ครับ แล้วก็อีกคน
สามสิบเก้า นาที เลขสามสี่ห้า
ครับ
อันนี้ตามเขาไม่ทัน
สามสี่ ไม่ทันครับ
ไม่ทัน ได้เวลาเวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
สี่สิบครับสามห้าศูนย์ครับ
โอ้ สามห้าศูนย์
ครับ
โอ้ อากาศร้อนเนาะ
ร้อนอบอ้าวครับ
เจอกันครับชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ครับสวัสดีครับ ชื่อไอซ์ครับ
ไอ้นะ โอเค
ครับผมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก็จะกลับที่พักนะครับ วันนี้ผมสะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ